สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันนะครับ วันนี้นำเสนอ Ls หนึ่งสองห้า ที นะครับ เป็น แอล เอส ตัวเก่านะครับ ตัวเก่ารหัส T ตัวท้ายๆละไฟหน้าตาเพชรนะครับ สวยแล้วก็เลี่ยมมากๆเลยคันนี้นะครับ ก่อนจะไปชมรีวิวฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะครับ หรือจะอีกช่องทางหนึ่ง เฟสบุ๊ค นะครับ เพจรถนางฟ้านะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับ Ls หนึ่งสองห้า ที นะครับ คันนี้เอกสารเล่ม เล่มเขียวแล้วก็ชุดโอนลอยครบนะครับ ภาษีหกสี่นะครับ ภาษีหกสี่ขาดปีเดียวนะครับ สีแดงตรงเล่มสามารถเอาไปโอนต่อภาษีได้เลยนะครับ ทรงรถจัดมาแล้วนะครับ สวยงามทรงรถจัดมาสวยนะครับ หน้าต่ำๆนะครับ ท้ายไม่สูงมากนะครับ เก็บสีมาแล้วทั้งคันสวยสะอาดนะครับ มีไล่น็อตเลสเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เป็นท่อสูตร ท่อสูตรตีใหม่ แล้วก็เป็นเป็นทรงเดิมนะครับ ใส่ปลายเดิมนะครับ สวยงามแล้วก็วิ่งดีมากๆนะครับ งานสีทั้งคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสี สีโครง สีสวิงอาร์ม สีฝาเครื่องให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สวยงามมากเลย แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะฮะ ตำหนิก็คือน้อยนะครับ น้อย นี่นะ ชุดสีสีแดงลายไฟสวยงามนะฮะ ถัง ถังน้ำมันข้างในค่อนข้างใสนะฮะ อาจจะไม่ใสกิ๊กแต่ว่าใสใช้ได้เลยนะครับ เป็นสนิมผื่นๆผื่นแดงๆนิดๆนะครับ ป้ายทะเบียนสวยงามนะครับ กรอบป้ายทะเบียนสวยนะครับ ทะเบียนสุรินทร์นะครับ ล้อเนียมนะครับ ล้อเนียมสีเงินนะครับ ขึ้นใหม่ แต่ว่าซี่ลวดก็เริ่มมีสนิมบางๆแล้วแหละนะครับ รถจอดซะซะมากกว่านะครับ ยางก็ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ช่วงหน้าจัดทรงมาสวยงามนะฮะ เซ็ตโชคมาค่อนข้างดีเลยนะ ก็คือมันมันไม่กระแทกนะครับ แล้วก็ซีลโชคหน้าไม่มีรั่วด้วยนะครับ นี่ฮะ มีไล่น็อตเลสมา ปั๊มเบรกร้อยสิบแท้นะครับ จานเบรกเบลลิ่งนะครับ สวยงาม ไฟหน้าแท้สแตนเล่นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ไฟตาเพชรนะครับ แล้วก็ปั๊มเบรกร้อยสิบแท้นะครับ ประกับโดมิโนนะครับ นี่บิดแค่นี้เองนะครับ ทรงเดิมๆแต่แอบหมกนิดหน่อยนะครับ ระบบไฟใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้สองทีใกล้หมดละ ไฟเตือนสองทีนะครับ เกจความร้อนก็ใช้ได้ คือใช้ได้หมดเลยนะครับ ไมล์ขึ้นวัดรอบขึ้นนะครับ เนี้ยติดครบหมดเลยนะครับ ระบบไฟประกับโดมิโนโอเค เอามาดูเครื่อง เครื่อง ท่อนล่างนี่เดิมจ๋าเลยนะก็คือเครื่องไม่เคยผ่านะครับเป็นรถเอ่อรถคนแก่ใช้นะครับ ก็มีทำแค่เสื้อฝานะครับเสื้อ แอล เอส ตรงรุ่น วี สาม นะครับทำเสื้อฝามาเอาไว้วิ่งทริปนะครับ คาบูไม่แน่ใจว่าคาบูเดิมหรือเปล่านะครับเปลือยกอง ก็คือเช้ามานี่สตาร์ทปึ้งเดียวติดเลยฮะไม่ต้องดึงโช้คเลยแล้วก็เครื่องแน่นแล้วก็เงียบมากนะครับก็คือตอนล่างนี่เดิมเลยนะครับไม่ไม่ไม่เคยผ่าเครื่องนะครับแต่ว่าฝาพวกนี้เปิดมาแล้วเปิดมาเก็บทรงเก็บสีแล้วก็ไล่น็อต นะครับสวยงามเนี่ยสายวัดรอบอยู่ครบเลย นะครับทำแค่เสื้อฝานะครับตุกติกนิดหน่อยนะครับให้มันวิ่งดีนะครับและยิ่งเป็นท่อสูตรทรงเดิมนี่โอ้โห นะครับ วิ่งดีแน่นอนนะครับ แล้วก็มีเกียร์โยง เกียร์โยง ดี เค ที นะครับตรงรุ่นนะครับสวยงาม นะครับปลายท่อ แอล เอส ตัวเก่าใสๆเลย นะครับสีโครงสวยงามนะ ก็จะมีบวมตรงนี้นิดหน่อยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยมีบวมนิดนึงแต่ว่ารูระบายน้ำข้างล่างผมเจาะให้ละก็คือมันน่าน่าจะไม่บวมไปกว่านี้ละ นะครับ รูระบายไม่ตันก็คือกล่องไฟเดิมอะไรอยู่ครบนะครับเปลือยกล่อง โชคหลังเปลี่ยนมาใหม่นะของอะไรนี่ของแกสซี่หรือเปล่า แกสซี่หรือคอมบิทอันนี้ไม่แน่ใจนะ สวยนะครับสะอาดดีนะดูสีสวยงามสะอาด ซ้อนได้นะครับถังพักน้ำถังสองทีอยู่ครบเลยนะครับ ว่าใส่หม้อน้ำมีเนียมแล้วก็มีสายสายมาหม้อพักนะครับ แล้วก็ยางหลัง ใหม่ๆนี่ เปียกหน่อยนึงนะฝนมันตกนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เอาออกไปเทสสักเท่าไหร่นะฝนมันตกนะถนนมันเปียก แล้วก็ดุมดุมดัมแดดนะครับ ยอดนิยม ด้านท้ายก็แนบสนิทดีฮะ นี่สวยงาม ไฟท้ายก็แท้นะครับ จะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงสีกระเทาะนิดนึง นะครับกุญแจเปิดเบาะได้นะครับ กุญแจมีดอกเดียวเปิดเบาะได้โซ่สเตอร์สแตนเลสนะครับเนี่ยสีสวยงามสวยงามนะสะอาดดีครับรถ สวยงามแล้วก็ดุมสเตอร์ทำสีน้ำเงิน น็อตเลสก็เยอะพอสมควรนะ เนี่ยมีบวม ตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็มีคราบน้ำมันนิดนึง นะครับ สองทีแยกปกตินะครับ ฝาครอบจานไฟตรงนี้ทำสีมาแล้ว สวยนะฮะรถสะอาดเลยนะครับไม่มีเยิ้มเลยนะครับใช้งานน้อยนะครับ ถังก็ไม่มีรั่วไม่มีบวมนะข้างในค่อนข้างใสแล้วก็สายไม้ สายไม้อยู่ครบนะครับ ล้อเนียมสวยดีฮะสะอาดสะอาดนะครับ ฟังเสียงกันดีกว่า เกจความร้อนใช้ได้นะก็คือหน้าไมค์ใช้ได้หมดเลยนะครับ เครื่องแน่นๆเงียบๆ นะ เครื่องเงียบกริบครับ ขนาดท่อนล่างเดิมนะท่อนล่างไม่ไม่เคยผ่าน ทำทำแต่ท่อนบนนะครับเครื่องเงียบกริบเลย เนี่ย ไม่มีดังไม่มีหอนเลยนะครับเสียงท่อสูตรใสๆนะครับ ควันเยอะนิดนึงนะครับรถจอดมากกว่าขี่นะครับ เนี่ยไฟสูงหน้าไม้ติดนะครับ เปิ๊บเปิ๊บนะครับใช้ได้หมดครับ ไฟเลี้ยว นะไฟเบรกติดครบนะครับ ไฟท้ายติด แต่ดังนะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้า ก็คือระบบไฟใช้ได้หมดเลยทุกจุดนะครับ ทุกจุดเลย เนี่ยเครื่องเงียบมากเลย ไล่ควันมันนิดนึงนะ ไงครับจัดจ้านนะครับบิดติดมือโคตรๆเลยนะครับ โอเคครับเสียงดังเดี๋ยวเขาจะด่าเอา นะครับบิดติดมือมากๆเครื่องเงียบกริบนะครับระบบไฟใช้ได้ทุกจุดงานสีนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับใครที่ชอบ แอล เอส นะครับ มาแล้วนะครับทิ้งช่วงไปนานนะครับ ภาษีหกสี่ด้วยนะครับมาฟังราคา Ls หนึ่งสองห้า ที คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบแล้วก็ภาษีหกสี่เลยนะครับสีแดงตรงเล่มนะครับสวยๆงามๆนะครับเก็บมาหมดแล้วนะครับเอาไปวิ่งทริปได้เลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมาเลยครับเบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สอง ห้า ห้า เก้า แปด เก้า นะทัก Line มาเบอร์นี้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยราคาก็ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะค่าจัดส่งก็แล้วแต่ ระยะทางแล้วแต่จังหวัดที่ลูกค้าอยู่นะครับ รถทุกคันเป็นรถมือสองนะครับต้องบอกว่ารถค่อนข้างอายุเยอะแล้วก็มีตามสภาพบ้างอาจจะต้องไปเก็บบ้างนะครับลูกค้าซื้อไปก็ เอาไปเช็คเอาไปทำความเข้าใจกับรถก่อนนะครับเอาไปซัดหมดปอก โอกาสพังสูงนะครับสูงมันไม่เหมือนรถใหม่ไม่เหมือนรถสี่จังหวะนะครับ นี่ก็ฝากไปด้วยนะครับ เนี่ยสวยๆใสๆเลย นะครับ แค่งานสีงานสีทั้งคันที่เก็บมาสวยสะอาดแล้วก็น็อตเลสนะครับ นะครับล้อเนียมมันสะอาดดีฮะล้อเนียมแล้วก็ท่อสูตรปลายเดิมนะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเครีวิวประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สวยใสใช้ได้เลยครับ